มาแล้วครับกับ ViP สวยๆเทียน่านะครับ คันนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้ ปี สองพันสิบสอง ครับ ผ่อน สี่พัน ต้นๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Nissan Teana เครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้ น้ำมันล้วนครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอน เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถปี สองพันสิบสอง เป็นโฉมไมเนอร์เชนรถสวยๆ สภาพดีๆ กว้างขวางนั่งสบายดูดีมีระดับเทียน่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่ชอบค่ายนิสสันนะครับ รถโดยรวมได้สวยนะครับ มาชมเช็คทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย เครดิตดีออกรถศูนย์บาทเลยนะครับ รถสวยดูดีจัดไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับ ให้สมาชิกที่กำลังหาใช้งานนะครับ มาชมได้เช็คได้นะครับ นี่นะครับ มีจอ Android มาให้แล้วนะครับ ภายในตกแต่งลายไม้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ มีแอร์หลังนะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย ชมเช็คทดลองขับนะครับ รถสภาพพร้อมแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ ในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ ใครชอบเทียน่านะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ตามแฟนเพจแฟนคลับ หรือใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ แบบเฉพาะเจาะจง สำหรับผมเป็นการรีวิวเพื่อการขายนะครับ ขอให้กระชับสั้นเข้าใจ อธิบายไว้ชัดเจน ที่เหลือสมาชิกสนใจจริง ก็ติดต่อและไลน์เข้ามาได้ครับ ขอรูปได้ขอคลิปได้ จะผ่อนหรือสดก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมนะครับ ส่วนเรื่องรถผมคัดมาแล้วนะครับ รถสวยสภาพดีชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ แม็กสวยๆสภาพดีๆ ชุดแต่งครบ ปี สองพันสิบสอง โฉมไมเนอร์เชน สองจุดศูนย์ ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถภายในงามภายนอกงามขับได้สบายใจครับ เพราะว่าไมล์ก็แท้เลยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกนะครับ จะชอบและถูกใจหรือไม่นะครับ ใครชอบค่ายไหนจัดแบบนั้น คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ผมคัดและเช็คมาให้แล้วนะครับ คันนี้ Push Start Central Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า รถได้สวย มีจอ Android แถมมาให้เรียบร้อยนะครับ ชมเช็คทดลองขับ อยู่มินบุรี คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถสวยสภาพนี้นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไมล์ก็แท้นะครับ ใช้งานมาไม่เยอะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรโดยประมาณ ชมได้เช็คได้ ทดลองขับได้เลยครับ Nissan Teana นะครับ